ซื้อผลไม้กินกันพี่น้อง ท้องฟ้าโอ้โห แบบแดดมากเลย นี่พี่น้องสดสด <laughs> เอาสองโลเอาสองโล โลสิบห้าน่ะ ดูดิแกขายเนี่ย ดูดูดู
เจ็ดโลร้อย
ดูแม่ค้าเนี่ยดูดิ
เจ็ดเจ็ดโลร้อยค่ะ
เจ็ดโล ร้อยต่างหากนะคะ คือถูกมาก <laughs> แล้วเก็บขายวันต่อวันเลยเนี่ย ดูดูดูขวัญนะโลเลยนะอืม นี่แล้วสิวางไว้อ่ะมุมนี้เป็นมุมสามแยกเนาะเออ เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้เลยคงมีมาเรื่อยๆใช่ไหมเออเพราะว่าคนตัดก็ตัดเนาะ
หมดแล้วก็ เอาหมดแล้วก็ไปตัด
เออเพราะว่าไม่ได้ไกลอยู่บ้านเราเองเนาะจากสวนนะพี่น้องดูเนี่ยดูดิคือโลสิบห้าถ้าซื้อเยอะก็คือเจ็ดโลร้อยก็คือถนนเนี่ยมันเป็นสามแยกเนาะแกก็จะวางร้านฝั่งนั้นก็ใช่ <laughs> ฝั่งนี้ก็ใช่คือสะดวกจอดตรงไหนก็ได้อะเนาะนี่แหละค่ะผลไม้บ้านตามฤดูกาลนะคะเนาะแล้วเราเป็นเจ้าของสวนเองไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่ได้ฉีดยาด้วยค่ะ
<laughs> แต่ ไม่ได้นั่นด้วยเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าหมดก็ไปตัดมามันไม่ได้อยู่ไกลเนาะค่ะเนี่ยคือสดๆจากสวนจริงๆเนาะนะเนี่ยค่ะพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาลนะแต่อยากกินไอ้นั่นน่ะมันบ่มีอ่ะเนาะอืมไอ้กระท้อนไงอย่าเอาไปตำไง
โอ้กระท้อนที่บ้านเยอะร่วงหมดแล้ว
มันนั่นแหละมันหมดร่วงหมดเลยใช่ไหม
มันหมดค่ะร่วงหมด
อยากเอาไปตำกินลงคลิปไง <laughs>
เขาไปรับคนที่ขายคณะเขาไปรับมา
เอายายคนนั้นน่ะเหรอเขาไปรับอืม
ใช่ อันนี้มันหมด
ใช่เห็นเห็นวางขายกันอยู่พักหนึ่งไอเราพอจะ
บ้านนั่นแหละนั่นแหละ
ไปทำคลิปมันหมดไงอืม
กระท้อนที่บ้านเอง
อืมที่บ้านที่สวนเองใช่ไหมก็ก็ก็ว่าอยู่ว่าก็แต่กระท้อนน่ะมันก็มีหลายเจ้าอยู่แถวนี้เนาะก็จะมีแค่ไม่กี่เจ้าที่ว่าส่งให้เพื่อนขายบ้างตัวเองวางขายบ้างเนาะอืมโอเคเนี่ยค่ะเขามาซื้อน้ำเล้าประจำ <laughs> ถึงบ้านแล้วพอดีนะก็คือสองกิโล <laughs> นี่นะคะผลไม้สดๆจากต้นจากสวนนี่สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะตามฤดูกาลนี่แหละค่ะของถูกแล้วหากินได้นะอืมอย่างที่นั่นแหละเฮาอยู่ไกลโซนใดของที่อ่าตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะก็พอจับต้องได้แล้วก็ได้กินของที่ดีด้วยเนาะค่ะนี่แหละค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า